รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณสุเทพแหวนทอง มะเร็งต่อมลูกหมากระยะสุดท้าย ลามไปส่วนอื่นๆของร่างกาย และกระดูกสันหลัง ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายท่อนล่างได้ ฉายรังสีแล้วก็ยังเคลื่อนไหวไม่ได้ เริ่มใช้ Operation BIM เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2554 คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก หลังเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ได้ 10 เดือน ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ ค่า PSA 100 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร หลังใช้ได้ 3 เดือน PSA 31.88 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร หลังใช้ได้ 5 เดือน PSA 1.86 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร หลังใช้ได้ 8 เดือน PSA 0.82 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร และหลังใช้ได้ 3 ปี 9 เดือน เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2558 PSA 0.07 นาโนแกรมต่อมิลลิลิตร ผลเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังพบว่า สมบูรณ์ดี บิดตัวได้ตามปกติ เดินระยะทางใกล้ๆ ไม่ต้องใช้ไม้เท้า ผลการตรวจการทำงานของตับ ไต และค่าเลือดต่างๆ อยู่ในระดับปกติ ปัจจุบันเดินขึ้น BTS โดยใช้ไม้เท้าช่วยพยุง สุขภาพโดยรวมแข็งแรง